ตกใจหมดเลย โอ้ พระเจ้าอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกับแม่หญิงสุรินทร์ช้าง
เฮง
วันนี้นะคะแม่หญิงก็จะมา ป้อนอะไรนะ
ฟักทอง
ฟักทองในฉบับที่นอนให้นะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเมตตานะคะเขาจะ มาหยิบเอาเองไหมจะแบบว่าทำคลิปแบบแกล้งน้องนะคะ ให้น้องแบบว่าหยิบเอาเองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าหนูจะแกล้งนอนหลับเด้อทุกคนอ่ะนอนกับดำเกิง อ่ะ เมตตา เมตตาขโมยได้ ขโมยเลย ขโมยเลยเมตตาเร็ว เอา
เอาวะ
ขโมยอ่ะ
เวลาให้เข้าฉากไม่เข้านะ
หนูชอบขโมยไม่ใช่หรอ
มาแล้วยัง
ชอบขโมยไม่ใช่หรอเดี๋ยวไม่จะอ้าปากกว้างๆเด้อ อ่ะอ่ะ มาเร็วมาเร็วมาขโมยเร็ว มามามาขโมยเร็ว
น้ำเกิงเฝ้าฟักทองนะจ๊ะ
มาขโมยเร็วเอามา มามาขโมยมา
ตองเฮ้ย
นำเกินมานั่งดีเข้าฉากกันดีสิ อ่ะอ่ะขโมยเร็วขโมยเร็วนั่งลงนั่งลง มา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 เร็วมามามา มาลูกมามามาขโมยเร็ว <laughs> ไม่ขโมยจ้า เอาไม่ขโมยหนูชอบขโมยไม่ใช่เหรอ มามามานี่นี่มามามา นี่มามามาเอาไว้ตรงนี้อ่ะ มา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  มา เร็วเร็วฟักทองอยากให้กินแล้วมามาเมตตาเร็วลูกเร็วเมตตามาลูกมามามา
งอนแล้ว
มาขโมยเร็วมาขโมยเร็ว เมตตามาขโมยเร็ว ดำเกิงค่ะเข้าฉากด้วยวันนี้นะคะ น้องดำเกิงอ่ะ เอานั่งดีๆ เออ แล้วว่าแต่เมตตาไม่ขโมยนะคะทุกคนปกตินะถ้านอนแบบเขาแบบว่าพับเลยทันทีนะคะวันนี้ไม่รู้เป็นไรงอน วันนี้งอนนะนี่ดูท่าแล้วงอน มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอานี่เอาไปใกล้ๆแล้วนี่มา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 
อืม
มามา เอาแม่จะนอนแล้วนะแม่จะกรนแล้วนะ
โอ้
<laughs> อร่อยเลยเนาะฟินเลยเนาะ อร่อยเลยค่ะเมตตาอร่อยเลยฟินเลยค่ะ โอ้ฟินฟินเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองไปเข้าฉากของหาเฮงให้มาหาเฮงขโมยบ้างที่หนูปะเมตตาอีกนานมากกว่าจะหมดเนี่ย